ไปกันหมดแล้วครับแล้วก็ไปเวีนในสนามดีกว่าตอนนี้เรามาดูกันว่าเราวิ่งกันในรุ่นไหนดีไหมพี่พัสได้ครับตอนนี้การแข่งขันทั้งหมดเราก็จะมีทั้งหมดกี่รุ่นครับน้าน้าช่วยบอกการแข่งขันหน่อยครับตอนนี้ทั้งหมดเรามีทั้งหมดเจ็ดรุ่นเลยนะครับมีทั้งหมดรุ่นนนะครรับมีุ่อะไรบ้างครับรุ่นแรกรุ่นใหญ่สุดคือรุ่นอะไรครับรุ่นซูเปอร์เพลหรือเขาเรียกว่า โปรเพนโปรเพนนะครับบ้านเราเขาเรียกซุปเปอร์เพนอ่ารุ่นที่สองครับนะรุ่นอ่าโอเพนบ้านเราเขาเรียกเที่ยวป่าโอเพนและอย่างที่ในจอที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือรุ่นอันนี้เที่ยวป่าโอเพนเที่ยวป่าโอเพนเที่ยวป่าโอเพนครับสองรุ่นไปแล้วสองรุ่นรุ่นที่สามครับนะฮาร์ดคอร์ครับฮาร์ดคอร์ครบ้านเราเหมือนกันและที่จรกันฮาร์ดคอร์ รุ่นที่สี่ครับนะโปคาริเบียนโปคาริเบียนทำไมถึงใช้ครับาโปคาริเบียนหมายถึงที่ภาคเหนือเนี่ยเขาจะเปิดอิสระเลยสำหรับคาริเบียนโมดิฟายดเต็มที่เลยนะครับสำหรับโปคาริเบียนเอารุ่นที่ห้าครับนะรุ่นที่ห้าก็จะเป็นในรุ่นของมือใหม่ครับมือใหม่ครับใครที่ไม่เคยลงแข่งที่ไหนมาทำการแข่งขันที่สนามนี้ได้นะครับแล้วรุ่นที่หกครับนะปีกนกครับปีกนกครับนี่ครับแล้วจะบอกว่าปีกนกมีดาวเด่นมาด้วยนะสมศักดิ์มูรีมูรี่ปีกนกนะแชมป์ เขาเรียกว่าแชมป์โคตรแชมป์เลยทีเดียวแล้วได้แล้วแล้วก็รุ่นสุดท้ายบรรจุเอาไว้รุ่นเลดี้เลดี้นะครับรุ่นที่เก็บขาดให้ทำนักแข่งหญิงนะได้มาร่วมทำการแข่งขันด้วยแต่ว่าการเก็บภาพต่างๆอาจจะไม่ครบรุ่นนะครับท่านผู้ชมแจ้งไว้ก่อนนะบางคนบอกอยากดูเลดี้อยากดูรุ่นบางทีเขาเก็บภาพไม่ไม่ครบร้วนเอาเป็นว่าตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับเราเนี่ยเรือล่องของเที่ยวป่าเพลินละนะครับกำลังวิ่งอยู่นะครับตอนนี้เขาเรียกว่าสาลี่หลานสาลี่หรืออะไรสาลี่ดีอย่างนะครับสาลี่สาลี่นะครับก็ไม่รู้ว่า เขาบอกว่าเป็นหลานซาลี่หรือขึ้นซาลี่แต่รถคันนี้เป็นรถของอนุชาพานดานคันเก่านะครับอย่าลืมครับเข้ามาในช่องเรากดไลค์กดแชร์กันเลยครับครับเพื่อนเรามาแล้วครับสวัสดีครับคุณอาร์ตแัะทยุทธครับคุณแม็กก์อดิเดลกครับอัจเดเลกแจงมูลีทานเลยองเลยองเลยยอเดี๋ยวเดี๋ยวมูยุทก็มาครับนี่ครับคุณบีบีออโตช็อปก็มาครับนี่ครับมีรุ่นปีกนกครับมีครับมีมีครับ เดี๋ยวพีบีเอาตัวช็อปจากสปปลาวแล้วเพื่อนนักแข่งพี่บีพี่บีเดี๋ยวไปเจอกันที่ขนมเขาบอกจะไปขนมแล้วเดือนห้าเราไปเจอกันพี่บีที่สปปลาวสปปลาวแล้วไปลาวกันอีกงานใหญ่อีกหนึ่งงานใหญ่แล้วก็เอ็มทีจะลเลนยน์รับถ่ายทอดทั้งสองรายการใหญ่ด้วยนะครับที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราครับสปปลาวครับจะมีงานแข่งใจอีกหนึ่งครั้งนะครับในเดือนห้านะครในเดือนพฤษภาคมครับเอามาดูมาดูในภาพดีกว่ามามาดูในภาพดีกว่าอย่างนี้พี่บัสอย่างนี้ อย่างนี้นะครับผมผมไม่อยากจะตจริงอยากจะมีกล้องโชว์ให้ดูนะครับขานะครับนะครับเข้ามาดูว่าไม่ได้ทีมงานนไม่มีสิทธิ์ครับ นะไม่แน่เหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวมิสุมิชิที่อยู่ในงานของเราอาจจะมีของมาแจกในรายการของเราก็ได้เดี๋ยวดูก่อนนะครับจากมิสุมิชิแสงชัยนะครับนี่งานนี้ขึ้นจอให้เรียบร้อยนะมิสุมิชิแสงชัยนะครับเดี๋ยวต้องขอรางวัลมาแจกกันอี่จอแล้วนะขอขอบคุณด้วยครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีกาตครับครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูครับตันนี้จังหวะนี้ครับไหลลงมาเกือบครับลายที่นี่บอกเลยครับธรรมชาติสวยธรรมชาติเป็นล้วนแล้วการวางลายนี่ยอดมากเป็นไงดันต้นไม้มาแล้วดันไม้ไปต้นหนึ่งละทากรับ นี่เป็นรถของอนุชาคันเก่านะนะนนเนี่ยนะคีับปีแรกคันนี้พุม่มในระดาบเลยทีเ<า>ดียวรรถอนุชาคันเก่านะครับอันนี้เปลี่ยนมือเดี๋ยวเราเเราอรอเปลี่ยนมือครับคูน่นะครับถ้าได้รายชื่อมาจะดีมากเลยนะฮอต่อ,อแบ่บอะไรดีนะครับโอ้เดี๋ยวมาดูครับรถของอนุชาคันเก่าครับคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอารายชื่อมาเลยมันจะได้แจ้งให้ทราบนะครับรวมๆแล้วนะรถแข่งในรายการนี้ สามสิบพันนะนะสี่สี่สิบมามาเริ่มมาเพิ่มใหม่าเพิ่มแล้วยังมาอีกห้าขโอ้สี่สิบพันครับโปรโมชั่ในรุ่นของโอเพ่นร้อยรวมเนี่ยแล้วก็พี่น้องนะครับที่ชมกันอยู่ที่เข้ามาชมนะครับตอนนี้สี่สิบกว่าท่านนะครับยังไงช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ฝากฝากฝากพี่น้องทางภาคเหนือด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ลำปางลำพูนเชียงรายสนใจมิตซูบิชิอย่าลืมครับมิตซูบิชิแสงชัยอามาได้มาคุยกันได้ตอนนี้ก็บอกว่าโปรโมชั่นพิเศษ ไม่ต้องดาวไม่ต้องไม่้คอนไม่ต้องคอนไม่ต้องเอารถไปใ่ไมครัเราพูดคุยกันได้ครับเรามีทีมงานเร็วรอต้อนรับอยู่ครับสำหรับทุกสายชัยครับในรุ่นของโอเพ่นมาตะคู่นี้นะครับเดี๋ยวมาดูในรุ่นของเที่ยวป่าตอนนี้โอเที่ยวป่าน่าจะอยู่ที่หมายเลขอะไรเอ่ยน่าจะนี่นะสองสองชื่อนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นหมายเลขอะไรนะเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งว่าปล่อยรถอันไหนไปได้ครับเดี๋ยวรอกันสักครู่ครับเดี๋ยวเราจะจบตางรุ่นนี้เข้าสู่ ซปเปอร์เพ่นแล้วรถกีฬใหญ่ครับรอมันอยู่ครับในรุ่งของซปเปอร์เพ่นครับดาวเด่นอย่างปริยาโพสีนะครับสุกิจผููทองนะฮะเจ้าออฟรรยองแล้วก็รวมไปถึงเจ้าคอยสยามครับครับโอ้โหวัชิริธานมีผลวัชิระธานมีผลแล้วก็ถ้าว่าเดี๋ยวเราจะซุ่มนะครับแลนดอมแลนด้อมเลยครับใครจะได้รางวัลแก้วอาผมมาดูนี่เลยดีกว่าโอ้ทันสุดท้ายในรุ่นของโอเพ่นของเอนแรกวันนี้นะครับ หมายเลข6ก2ครับกครับใไม่ใช่ไม่ใช่68ครับ68นะครับยอันยกรคงสัตว์ชัดกานนั่งกับสุดที่พงคงอาจครับนี่ครับแหมสีชมพูนี่เต็จริงๆนะนะในป่านี่มันตัดกับสีต้นไม้ดีเดี๋ยวต่อจากคันนี้นะครับพี่ยับวันนี้ก็คือเอที่3ถูกต้องไหมครับนะ ครับอันนี้คือเอสที่สามต้องไหมเพราะเมื่อวานพึ่งไปสองเอสแล้วเอสที่สามของรายการเอสที่หนึ่งของวันนี้ใช่ครับเป็นเอสที่สามของรายการแล้วก็เอสที่หนึ่งของวันนี้วันนี้รุ่นใหญ่ๆจะวิ่งซีเอสครับพิ้งซีเอสครับแล้วก็เราจะเกาะติดทั้งซีเอสเลยอ่าท่านผู้ชมไม่หนีเราก็ไม่หนีครับเอ็มพีเจริญยนครับลายเป็นไงไลา์เป็นไงพี่บัส ป่าล้วนไหวป่าลนลวนครับมันเป็นเนินเทโดยาวแล้วก็มีต้นไม้ดักอยู่ครับแล้วบอกเลยว่าลายสนามมี่สวยมากอันนี้ที่ฉนดนะครับที่ฉโนดอันนี้ที่ฉโนดนะครับไม่ใช่ป่าชุมชนเลยอันนี้ที่ฉโนดที่ฉโนดครับเป็นเป็นของผู้ใหญ่ใจดีของเราชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะใช่ครับเทศบาลตำบลน้ำแพร่พันธนานี่บอกเลยที่นี่ต้องบอกว่าชุมลบกำนัลผู้ใหญ่บ้านให้ทำเร่วมอยูให้ความร่วมมือมากตั้งแต่ตัดหญ้าเลยคบ ผู้ใหญ่กำนันนี่มานั่งตัดยาให้เรากำนัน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 เดชกำนันเดชกำนันชื่อคือกำนันเดชวันก่อนแข่งขันสองวันล้างห้องน้ำล้างส้วมเองจริงเหรอตรงนี้ขำเลยโอ้โหแน่นอนครับเขาบอกว่างานใหญ่งานเล็กกำนันต้องทำได้ขอขอบคุณนะครับทุกคนกำนันผู้ใหญ่บ้านติดหรือเปล่าล้อหลังล้อหลังติดหรือเปล่าล้อหลังเหลี่ยมนี้ค่อนข้างยากครับโอ้ล้อหลังนี่ติดเพราะว่ามันเป็นเนินที่ขึ้นมาแล้วมันจะต้องขับขวาลงมาเลยนะแรับบัสเขาเลี้ยงจำได้ไหมใครขว้างใครครับ นี่ครับนี่เห็นไหมครับโมเอลไงโมเวลามันไหลมาแล้วเนี่ยมันจะมาติดกับต้นไม้ต้นนี้ครับหมแอลงาที่พ่กรงมาโมลงมาเลยะมที่บัสมาด้วยไงดูครับปรเดินนี้ผมว่ามีลาวดอไ้ชมแน่นอนครับ เลี่ยมเลี่ยมไม่ยากมากนะครับแต่ต้องใช้ทักษะทักษะระดับสูงครับแล้วเป็นการวิ่งป้ายด้วยครับพี่บัสการวิ่งป้ายมาไทยนี่คนที่เอาเข้ามาคันแรกครั้งแรกก็คือป้ายเนี่ยแ้วถ้าชมมองอยู่นะครับจะให้เข้าใจง่ายเราก็เป็นตัวเลขตัวเลขวิ่งตั้งแต่เลขคู่เป็นคู่เป็นคู่ฮะรถแข่งคันต้องผ่านช่องหมายเลขเลขหนึ่ง เอสเอสหนึ่งมีกี่ป้ายครับนะเอสหนึ่งมีสิบสามป้ายสิบสามป้ายครับป้ายที่สิบสามเนี่ยก็จะอยู่ตรงฟินิชพอดีเลยรถแข่งเข้ามาถึงป้ายสิบสามก็สามารถวิ่งลงไป็ดเวลาได้แน่นไหมครับท่านผู้ชมเห็นป้ายเลขเ็ดอยู่อ่าเจ็ดแล้วท่านผู้ชมถ้าคู่เจ็ดก็จะไปแปดแล้วที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่มันจะมีอีกหนึ่งสีก็จะเป็นอีกเอ็สนีกเอ็สละสีเอ็ับกันมาอยู่ในนี้ครับจะไม่มีริบบิ้มใช้สมองในการขับใช้ทักษะในการขับ สนามที่นี่นะนะท่านหน้าโผล่โอ้โหว่าโคตรมันถ้าบรรจุต้านอนได้นะนอนชาเล่บรรจุแน่นอนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใจก็เตรียมรถมาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามาชมยังไงเข้ามาแล้วนะครับช่วยกดไลค์สกินอะไรเนี่ยส่งมาได้เลยนะครับครับมา นี่ครับคุณมาดามครับมาดามหนำเรียนครับมาดามหนำเรียนโอเคเจ๊มาดามสวัสดีครับสวัสดีครับมาดามเดี๋ยวเจอกันนะหนำหน่อยครับผู้จัอยากได้ครับเอางั้นถ้าอยากได้นะครับช่วยกันไล่ช่วยกันแชร์ไปแล้วครับซุปเปอร์โอเพนคันแรกครับสำหรับปริญญาโพสีครับเอาแล้วเอาแล้วซุปเปอร์โอเพนฝีมือดี คนจากกรุงเทพมหานครนีเสียงกรี๊ดเลยครับเดี๋ยวต้องมาดูครับขี่ดีจริงครับปีนี้ครับวิ่งให้กับทีมปตทด้วยนะนี่บอกเลยครับสําหรับรถสวยนะอ่าปริญญาพพสีครับดูแลนี่เขาดูแลดูแลโดยอ๋อสยามครับจูนโดยช่างบินครับช่างมีแม็กซิสีอยูครับโฮ้ยขับหมีมือเว้ยตูดสามือเว้ยไอเด็กคนนี้โอ้โหครับไม่ถ่ายแล้วดาไปคู่สี่แล้วครับไวฮะเวลาดีด้วยโอ้ไวมากครับโอ้โหปริญญาพพสีครับนั่งโดยเนท เทพครับเบนลิ้นซิ่งครับสนุกสั่งลัตนณะกุสงครับเบนลิ้นซิ่งเบนลิ้นซิ่งครับไปแลครับไปถึงจุดตายเลยครับถึงมีจะต้องเป็นหักเหลวต้องหักลงมาครับยังงไเี่ปีที่แล้วนี่ปริญญาโพสีมาคาต้นไม้อยู่ตรงนี้นะดินเอฟไม่ดินนยครับลอยและแต่งทัวร์ขึ้นไปได้นี่ครับคนเดียวครับคนเดียวครับโอ้ขี่นี่จริงจริงครับสำหรับปริญญาโพสีไหลไหลลงมาไหลลงมาตั้งแล้วถอนรถได้แบบ แต่คู่ใจจริงครันะครบนั่งกับเจาบ้าเบนซ์ดึงได้ดีมากครับจังหวะนี้เติมขึ้นมาครับเบนซ์ลิ้นซิงเนี่ยนะเบนลิ้นซิงครับโอ้ขับให้กับทีบีเอทีพัชพมาาที่อยู่บนคอยสยามแล็กดีดงช่างมดีดูนอ้นโอ้โหอีเสียงเครื่องยนต์พี่บาสครับเสียงเครื่องยนต์นี่มันสุดจริงๆนะไม่สะดุดเลยครับไม่สะดุดครับการเดินอย่างเงี้ยเห็นว่าเครื่องยนต์ไม่แผดมากนะครับแต่ดูครับปริญญาโพสีรับไว้นี่ไม่เสียเวลาเลยครับไหลเลื่อนตลอดไหลเลื่อนตลอดเวลาครับมาแล้วครับมาแล้วครับบรรดาโป้โโหมัันนคขีี่่อยาง้รบ เอาแล้วครับนี่ผมดาเดาวมันผู้ทองกับอาภกรดีมันครับเสียอประยองไปแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ครับดูครับการจับกระตูนครั้งที่3ครับของเจ้าออฟครับโอ้ถือว่าทําไม่ดีครับจังหวะนี้ม้วนรถได้สวยมากครับแฮมซุ่นหอกพงผมผมสุดยอดครับสุดกินผู้ทองนี่บอกเลยว่ามูรินี่ขนมาทั้งบ้านครับสมศักดิ์มูลิก็มาครับสมบัติจิรวิทย์มูลิก็มาครับโอ้โหตามมาเชียร์ลูกเขยคนนี้ครับ ขี่ดีวันดีคืนคุณครับสำหรับเจ้าออฟครับดูแลรถโดยวิทย์แมสซิชโฌครับแหมสัมพันใหญ่ครับบอกเลยครับสำนักนี้เอาละครับจะไปถึงจุดตายหนึ่งจุดครับสำหรับเจ้าออฟครับจะมาดูจะมาแก้ปัญหาจุดนี้ยังไงครับแหมเนื่องจากป่าค่อนข้างที่จะลึบนะครับค่อนข้างกลมกล้องของเราอาจจะเห็นตัวรถบ้างเป็นบางครั้งนะครับนี่ครับเราพยายามจะ่ายให้ได้ทุกอย่างใจจดใจเลยครับนี่ครับวอรรถมาแล้วครับจังหวะนี้ออฟระยองครับเอาละครับไปถึงจุด จักอีกหนึ่งจุดครับมันเป็นเนินครับตัวแอลครับต้องช้อนขึ้นมาแล้วก็ต้งหวัดขวาลงมาครับและด้านขวามือเวลาลงมาแล้วเนี่ยมันจะมีต้นไม้นะครับที่คอยดักเอาแล้วครับปัญหาเิดครับสำหรับตุลิผู้ทองครับเอาแล้วครับนี่ครับจับกระตูนแค่สามครั้งครับแต่นี่เอาขึ้นมาสับนี่ครับพวดขึ้นมาได้ครับังหว่านี้ม้วนรถลงมาทำยังไงทำยังไงไหลรถลงมาไหลสวยครับออฟยอดครับ โอ้โังหวะนี้ครับฝุ่นท่วมเลยครับโมกุลครับโมกุลแปดเครับนี่มีคนถีบมาบอกนะครับถ้าผู้ชื่อรถผิดครับต้องขอโทษด้วยนะฮะโมกุลครับ FC นี่ลากบอลแน่นอนครับสำหรับเจ้าออฟ87ครับเดี๋ยวาเสี่ยงตัวจะไหลเข้ามากดเวลาฟินิชหยุดแล้วนะฮะตอนนี้สำหรับเจ้าธุรกิจผู้ทองโอ้ถือว่ายังไม่ไหลลื่นครับสำหรับการขับในรุ่นของลีกเบอร์โอเพ่นของเจ้าออฟครับ จังหวะดคันขาดกันเกินอยู่ครับยังไม่ค่อยคุ้นรถครับโอ้สนามสวยครับเป็นป่าเป็นป่าสักกับป่าไตงรังนะสนามมีทั้งเดินชันเดินสูงนี่กันได้ขับทับสนามนี้เอาละครับกลับขึ้นมาเพีิงน,นี้ครับตอนนี้สำหรับเจ้าชีเนผู้ทองแหมรถสีปีนี้มีสีส้มมายิงครับสวยจริงครับ วจอดในโมูกหวานชอปวัยรุ่นซุปเปอร์ทีมครับนี่ครับมือดีอีกหนึ่งคนครับสำหรับเจ้าพลอสยาครับบอกเลยสนามนี้นี่เอาอีกคันหนึ่งมานะครับเอาคันคานมาแล้วตัวเก่งของเขายังจอดอยู่ที่อูนะครับบอกเลยว่าซุ่มเงียบทำเจนใหม่อยู่ครับสำหรับอีกหนึ่งคันนะครับเจ้าพลอนี่เขาจะเรียกรถเป็นคันครับคันใหม่เลขหนึ่งกับคันใหม่เลขสองครับ รอบนี้นี่เอาคันหมายเลขสองออกมาครับ mm hmm. คันนี้เป็นสเต็ปวางคานนะครับเครื่องยนต์สามเมตรครับวางหน้านะครับส่วนคันหมายเลขหนึ่งของเจ้าพลอยนี่คือเครื่องยนต์วางหลังครับหน้าเป็นเป็น,นะครับตอนนี้กําลังแฉกไ,ไปก่อนครับเดี๋ยวรอดูครับทอดออกมาตัวใหม่นีบอกเลยว่าสวยแน่นอนครับนี่คันนี้เอาคานครับมาขับหาอาการรถหน้าเลยครับเนื่องจากขับรถเครื่องหลังมานานเหมือนกันครับเลยลองเอารถคานมาขับดูครับแต่ไปดีเหมือนกันครับ จังหวะเสียงเครื่องยนต์อาจจะไม่แรงนะครับแต่เวลาไม่เสียครับโอ้โหไหลลื่นดีจริงครับสําหรับพลสยามในการขับรถเบอร์สองของเขานะครับรถคานขึ้นไปครับใช้ต้นไม้พิงครับนี่ครับดูครับด้านข้างมีประโยชน์ครับลู่ต้นไม้ลงไปเลยครับแล้วมันแห้งท่านที่ท่านู้ชมเห็นครับด้านซ้ายมือจะมีต้นไม้อยู่ต้นครับต้องถอยแต่งตัวนะครับไม่งั้รล้อด้านซ้ายจะเข้าไปซุกกับต้นไม้คะ จูยังเหมือนต้องปรับจูอยู่นะเจ้าสำหรับเจ้าพลอยสยามนั้นแหมขับรถคานเครื่องหน้าครับเอาคันหมายเลขสองออกมาครับสำหรับพลอยสยามเดี๋ยวจะจูนประมาณเอสสองเอสครับสำหรับพลอยสยามครับน่าจะเข้ามือนะครับขอบคุณครับขอบคุณผมสองท่านนะครับที่เข้ามาชมกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่นิกครับสวัสดีครับแหมเอฟซีตัวจริงครับพี่นิคตัดทุเรียนตรงนี้ตรงนี้ เกมบอดี้เข้ามาครับขอบคุณทุกท่านครับต่องก็มาครับนี่ครับนศาครับสวัสดีครับแหมนศาก็ชมกันอยู่ครับคอยสยามครับครับปาโมดชาวดิโอครับเสียดา้ครับพี่โมดมาครับคันต่อไปครับเป็นของเจตดนรงครับสมบุนมาครับกับวัชระวิโรธคำแลครับภูเขาลอยเมฆครับนี่คันครับในรุ่ของซุเปอร์โอเพน จะเป็นนักแข่งรหาคาคือพี่ครับพระเกลือเดี๋ยววันนี้ในรุ่นอของโปอเพ้นนะครับแล้วก็กระเป่าเพ้นเนี่ยเราจะทำการแข่งขันทั้งหมด4 SS นะครับใน SS e ที่3ใน SS ที่4ใ SS ที 4, ่5แล้วก็ SS ที่6นะครับ วัอนนี้่าจะเป็นตัวเอกเราอยู่นในเอสที่สามครับหรือเป็นเอสแรกของวันนี้ครับในวันเสาร์นะฮะเราแข่งกันอยู่ที่สนามทั่วคราวนะครับชมรมกำนันที่ใหญ่บ้านนะเทศบาลตำบลบ้งแทกอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับโง่คุณแปครับแน่นอนครับโง่คุณแปแต่ถ้าอยากรู้เวลาจริงเอสเมื่อกี้ใครตอบเวลามาที่หนึ่งฮะมแห่มวลเงินถีงสามกันกนะสุราษฎร์บุรียาพลอยสัญญาแล้วก็โง่คุณแปครับ ไว้ครับบอกเลยครับลายทางเหนือนะครับถ้าใครได้มาแข่งนะครับถ่าย่ตอนนี้การพูดคุยในการเรียกจัดให้มันเป็นงานระเพณีประจำปีครับน็อตเชลล์นะครับก็ได้พูดคุยกันแล้วครับแล้วก็ไปดูสถานที่กันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เหลือแต่ปอนเซอร์ผู้ใจดีครับที่จะเข้ามาสนับสนุนุงานแข่งขันนี่ยังเป็นระเพณนี้จับต่ออี่นีนะครับหาชมกันต่อครับในหมายเลขยี่สิบหกครับเกตนรงครับภูเขารอยเมฆครับรถน่าจะมีปัญหาครับเห็นโคเดเวอร์ลงมาแล้วครับ เกิดปัญหาอะไรที่ล้อหลังด้านซ้ายมือครับนูครับเห็นภาพไกลๆครับจะเห็นโคดเวยเวอร์ลงมาอยู่ที่ล้อด้านซ้ายนะครับอ,อบต้นกิ่งไหมเป็นุกหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงเอ่ยหรือว่าอ,าอ๋อ,อ,อชักวิ้นไม่ออกครับท่านผู้ชมไปครับ าแล้วครับปัญหาเกิดครับสำหรับหมายเลขกินปกครับเจนรงครับสอบคุณมาภูเขาร้อยเมฆครับขอบคุณครับยังไงเข้ามาแล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ6.65ท่านครับตอนนี้ที่เข้าชมมาอยู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเปาครับมาให้อาจารย์เปาครับไดเวอร์มานะแต่โคไม่มานะครับ น้อมิตวกนี้มาชมการแข่งขันด้วยนะครับทีแ้เรเห็นว่าว่าจะขับสแตนดเลนะฮะแต่ขาดในคู่ใจครับอย่างเจ้าเป่าครับโอ้แก้ปัญหาออกมาได้ครับสําหรับเจ็ดระลงครับมาครับังหวะนี้โอ้โหเสียเวลาไปข้นๆเยอะครับสําหรับเจ็ดระลงยังขัดขันกันเกินอยู่ครับสำหรับสนามนี้ครับ ครับเข้ามาแล้วนะครับด้วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับเป่าบอกอย่าให้แกขับเลยพี่แกแก่แล้ว <laughs> โอ้ยเดินตะคิวกินขายอยู่เนี่ยบอกอยากเสียนกันเร่งหน้าดูไหลลงมาครับจังหวัดนี้สำหรับหมายเลขที่6ครับเยนนลงุงกำลังอยากจุดกลับไปีนี้ครับ เรียบร้อยครับกลับขึ้นไปกดจุดนี้เป็นที่เรียบร้อย